ฮะ โอ้ โอ้ โอ้โห
あらあら。
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม onmyoji Arena อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับเราไม่ได้มาสอนเล่นแต่อย่างใดครับแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับผมทางเกมได้ปล่อยอีกหนึ่งสกินที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยครับกับสกินใหม่ของ yotohime โอ้ ดูนี่โคตรสวยอะฮะโอ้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 นี่ครับสกินใหม่ที่ผมบอกสกินน่าจะเป็นช่วงของวาเลนไทน์นะครับผมเป็น
わ
yotohime ในร่างชุดนอนไม่ได้นอนนะครับ บอกเลยว่าแค่ชุดนี้ก็ ของมันดีจริงๆนะแต่ที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างเลยก็คืออาวุธที่เขาเปลี่ยนมานะครับผมจากปกติที่ตัวของ yotohime เขาถือเป็นดาบยักษ์เนาะก็กลายเป็นหมอนใบโตแทนคิดได้ไงเนี่ยโอ้สกินนี้วางขายในระยะเวลาจำกัดนะครับผมถ้าใครเป็น main yotohime ก็อยากให้รีบจัดเลยนะครับเป็นหนึ่งสกินที่ดีไซน์ออกมาดีมากๆเลยนะครับราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับสกินโทเค็นไม่พอไม่ใช่ปัญหาครับซื้อสดไปเลยฮะเจอเขาให้
よし。
โอ้โห
いい感じね。あ、
ดูกี่ทีมันก็สวยนะสกินนี้
おはよう。今日はいい天気。
แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มกดอยู่นะปุ่มกดอยู่ไหนเนาะนี่ไงปุ่มกด148เอ้าเรามี144ขาดอีก4ยก โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงนะ
A few moments later.
Magic.
ปุ่มกดอยู่ไหนนี่ไง ชื่อคอย ใช้โหลดแม่งามแต่
今日はいい天気ね。
โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวเลยนะฮะมาแล้วมาแล้ว
よし。
แม่
いい加減にしないと怒るよ。
เซตที่ผมจะใช้เป็นเซตของ top 1เช่นเคยนะโอ้โหเม3สยองขวัญแหม AD เราเป็นฮาคุโระด้วยแม่ บ้าโอ้โหปุ่มกดโคตรสวยสวยจริงสวยจริง เดี๋ยวขอดูท่าวาร์ปหน่อยนะ
コーヒーとコーラ、
แหมไปติดเซลฟี่ด้วย
どっちにしようかな。
โอ้นั่นไงไม่มีใครช่วยฟาร์มด้วย
かで、優しくしてもらうぞ。
<laughs> น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย บ้าโอ้โห <laughs> เอาหมอนฟาดตึงๆแต่เสียงหมอนนี่มันหนักแน่นดีนะหมอนทำจากอะไรเนี่ยไวเบเนียมเหรอ
ゆうべの映画？
โอเคต่อได้ skill หนึ่ง
話寝ちゃってたみたい。
เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกเหมือนเกมนี้ภาพไม่ค่อยจะชัดเลยวะ นั่นไงว่าแล้ว โอเคสวย ที่ผมไม่ได้สอน yotohime นี่เพราะผมเคยทำสอนไปแล้วนะเผื่อใครที่เข้ามาดูช่องผมแรกๆเนาะหน้าปกคลิปก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็เข้าไปดูกันได้นะ น่านเป็นไงเจอกดไปดีนั่นแหละ late game เดี๋ยวเรารู้กัน โอ้เสียงหมอนี่มันแน่นดีจริงๆ
ゆうべの映画？
雷の呼吸、一の型。霹靂一閃。六連。
สวยครับ โอ้โหโคตรสวยจังหวะนี้ อันตินี่สวยเอาเรื่องเลยนะ เหมือนจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์พวกกล้อง คล้ายๆเหมือนจับโป๊ะจับตอนถ่ายรูปด้วย สวยครับ สวยจ้า เสียงหมอนี่มันฟาดแบบกระทบได้แบบสะใจจริงๆนะ
記念日か。日向ぼっこ。
รู้สึกเหมือนพี่พระจะลงมา แต่เราลงไปก่อนดีกว่า <laughs> เจอกูแน่ โอเค 6 นาทีแล้วเราคีปเลนได้แล้วนะ ดันป้อมล่างเลยดีกว่า เดินไปบนก็เสียเวลานะ จิรารุอิไปแล้วครับจังหวะนี้
集合して、集合して。喋ってないで
โอ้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 ไกลเกินไกลเกินไกลเกิน
こんなとこだけ
สวยครับ
เดี๋ยวมึงเจอตบ
โอ้เชียร์อีกเก็บหมดเลย ป้อมหน่อยละกัน โยโตะเข้ามานะ เดี๋ยว สวยครับ ไกล โอ้ โอ้หา skill เราไม่มีเลย เมื่อกี้เราก็เล่นพลาดด้วย เราตามแบบไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่
สวัสดีครับ
新影流簡易領域。
เคาน์เตอร์ตึงๆฮะ ชิรานุยกูปั่นยับเลย ปั่นยับยับ
取れなかったらわかるよね。
เข้าแบบฉับไว
ถ้าเกิดอะไรแล้วก็ฝากลูกเมียข้าด้วย
คือกะจะเอาป้อมให้แตกก่อนแล้วผมเลยไม่ถอย ถือว่าโชคดีไป เกมนี้เจอทีมดี เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ โอ้
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
โห ไม่เห็นตัวมันอะแล้วเราจะเข้าไปทำไมวะ โอ้ย อัดคลิปดึกอย่างเงี้ยแหละ นอนน้อยดีด้วย โอ้ยลูกลูกใจเย็นลูก
Hey, new come on, say.
雷の呼吸、一の型。
แล้วเมื่อกี้ skill 2ฆ่าได้ด้วยนะพอ skill เอ้ย skill 3มันฆ่าได้ด้วยเลยมัน skill มันเลย reset เนาะ โอ้โหฮาคุโร่เดินอย่างนั้นไหวอยู่มั้ง เราเล่นเยอะ <laughs> หนีเลย เรียบร้อยฮะ จุดจบของคนโชว์เดียว แป๊บนึงแป๊บนึงเผื่อมีคนมาเช็ค แต่โยโตฝั่งเขาก็ของเกือบจะครบแล้วนะ
敵の式神が消えたよ。
นี่โอ้โหเกือบแตก แต่เขามาก่อนถอยก่อน สวยครับ
私ミスってたみたいね。
นี่ทำไมมันหายมืดวะ หวดลูกหวดเข้าไปหวดเข้าไป พลังหมอน critical ถึงไม่ได้ออกคีดเลยก็ตาม โอเค เราเปิดได้แล้วอย่างนี้ กระทานเชิญ
私ミスってたみたいで。
โอเค เพื่อนไม่เหลือให้เราเล่นเลย ulti ลูก ulti กด ulti ไม่ติด โอ้หัวจุ่มกำแพงอีก อะไรวะเนี่ย MVP เป็นของ mage อันดับหนึ่งของเกมนะครับ <laughs> ถือว่าโชคดีไป เจอทีมดีเนาะเกมนี้ 10.8 ไม่ได้แย่ที่ 3 โอเคครับ เป็นกันบ้างครับสำหรับการรีวิวสกินของ yotohime สกินใหม่นะครับผม สกินน่าจะวาเลนไทน์เนาะก็เป็นอีกหนึ่งสกินที่บอกเลยว่าโมเดลนี่บาดตาบาดใจเหล่าชายชาตรีมากๆเลยนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งสกินที่สวยมากๆเลยนะ กับคอนเซปต์ชุดนอนไม่ได้นอน แล้วก็ผมชอบไอ้ตรงที่เขาเอาหมอนมาแทนเป็นอาวุธอะมันค่อนข้างเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับ แบบฟาดทีเสียงแบบปุกปักปุกปักเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหมอนเขายัดอะไรเข้าไปในหมอนเนาะ ก็ถ้าใครเป็น main yotohime นะครับผมก็อยากให้ไปจัดสกินนี้เนาะมันเป็นอีกหนึ่งสกินที่สวยจริงๆ ดูดิโอ้โห ของมันดีจริงๆนะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้หน่อยนะครับ1คลิกของทุกคนคือกำลังใจอมหาศาลของผมเลยละฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดให้นะครับ thank you ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ
เจอกันในเกมต่อไป